ดูไอ้แบนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยไอ้แบนเนี่ย เมาเนี่ย ยังไม่บ่ายสองเลย เหล้าทั้งวันทั้งคืนตื่นมาเป็นกินอ่ะ เหล้านี่ซื้อทีเป็นลัง ไม่ซื้อเป็นขวดนะซื้อเป็นลังเนี่ย ไม่โขงเนี่ยซื้อทีเป็นลังๆอ่ะ ติดไว้หลังรถ เลสเนี่ยซื้อทีเป็นลังๆอ่ะ ติดไว้หลังรถ ตอนนั้นกินแม่โขง แม่โขงเหรียญ ร้านลิ้นตรงของตันเย็นมาเอาแล้วไอ้แก๊ปเนี่ยตัวดีแล้ววิรัต ไอ้ละเนี่ย เล่นไพ่กันเล่นอินเวิร์ดกัน โดนตำรวจจับด้วย ที่คลองตันน่ะ ตำรวจไถเงินไปคนละแปดร้อย สิบกว่าคนน่ะ นี่ ถ่ายถ่ายฝรั่งกัน ขี่ม้ากันเออ ขี่ม้ากันเนี่ย เดี๋ยวมี ถ่ายวิดีโอไว้เยอะแยะเลยอ่ะ ไม่เคยเอา